สวัสดีครับวันนี้ช่วยเดียวโบนะครับก็กลับมาดูเกม TABS เกมต่อเดี๋ยวผมชอบเลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราได้มาทำการเล่นตัวละครไอรอนแมนนะครับหรือว่าลังนา3,000นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมปลื้มสุดๆนะครับนะในอเวนเจอร์เลยก็ว่าได้นะครับว่าบักโทนี่สแตงนะครับสตาร์กนะครับนะ สแตงเตี่ยมึงดินะครับนะซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการเล่นตัวนี้กันแหละนะครับกับตัวไอรอนแมนนะครับนะและเป็นตัวละครที่คนอื่นเขาสร้างนะครับแต่ผมจะ ใส่ detail อาวุธอะไรตับแต่งอะไรให้มันเพิ่มนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะไปดูที่การแต่งตัวก่อนนะครับนะเวิร์กช็อปไปดูกันก่อน เอาละเปิดประเด็นที่การสร้างนะครับนะซึ่งโมเดลนี่ผมบอกเลยกันนะครับว่าโมเดลเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครจากช่องหนึ่งครับช่องดังมากเลยนะครับนะ จากต่างประเทศนะครับที่เขาสร้างไว้มันชื่อช่องอะไรนะนาโนคุโมนะนั่นแหละไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะครับมันเป็นช่องญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะเอา mod เจ๋งๆมาในของเกม TABS เนี่ยนะครับนะซึ่งเขาได้สร้างตัวละครไอรอนแมนไว้ซึ่งผมก็คิดว่ามันโคตรสวยเลยนะครับผมเลยเอามาเป็นโมเดลแต่ประเด็นก็คือผมจะปรับแต่งอะไรของเขาเล่นหน่อยก็คืออาวุธนะครับนะซึ่งอาวุธของเขาเนี่ยจะประมาณนี้นะครับนะนี่อาวุธของเขาเนี่ยนี่ดูนะครับ ซึ่งโคตรเจ๋งนะครับนะมันก็เจ๋งอยู่แหละนะครับมันก็ยิงแบบแบบไอรอนแมนนะครับนะดูดินะครับนะแต่มันผมคิดว่ามันยังกากเกินไปนะครับแต่ผมชอบโมเดลที่พี่เขาไม่ได้พี่เขาดิผมที่เขาสร้างไว้นะครับนะมันสวยมากนะครับแต่ผมจะสร้างอาวุธให้มันดีกว่านี้ซึ่งผมบอกเลยว่าผมจะถอนอันนี้ออกไปนะครับนะถอนออกไปไม่จำเป็นนะครับไอ้เรื่องพวกนี้นะฮะผมจะให้มันเป็นไอรอนแมนแบบที่ผมต้องการนั่นก็คือไอรอนแมนเนี่ยมันบินสูงไงมันต้องบินสูงนะครับนะมันต้องบินสูงนะครับจะให้มันบินต่ำๆไม่ได้นะครับนะคำว่าไอรอนแมนเนี่ยมันต้องบินสูงไว้นะครับนะ นี่แล้วการปัดมันต้องมีแบบ ปัดแบบไอรอนแมนนะครับนี่นะครับนะ นะครับแล้วต่อมานี่เอาอะไรดีแล้วก็มีการหักหลบนะครับเพราะไอรอนแมนก็หักหลบเก่งนี่นะครับแล้วก็เอาบินสูงอีกนะครับนะ มันต้องเอาบินสูงอีกนะครับนะคำว่าไอรอนแมนใช่ไหมล่ะนะครับส่วนอาวุธเนี่ย นะดูดิโกดูก่อนนะครับนะนี่เป็นไงบินโคตรสูงเลยนะครับนี่กูไม่ได้รอยเฉยๆกูบินสูงโอ้ยเป็นไรวะนะ <laughs> ไอรอนแมนช็อกนะครับนะ สงสัยผมเอาสูงเยอะเกินไปนะครับนะเอาให้มันพอดีหน่อยนะครับนี่ประมาณเท่านี้แหละนะครับนะส่วนไอเนี้ยนี่แหละที่ผมอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับนะ อาวุธมันไม่ไร้กาจพอนะครับผมต้องนี่ Dark Presence ไปเลยนะครับนะพลังของปอบไฟฟ้าปล่อยออกมานะครับได้แต่เป็นลูกรถถังดู โอ้โห แม่งโคตรโกงนะครับแม่งเอ้ยตายหมดเลยนะครับใครจะสู้มึงได้ปะเนี่ยตอนนี้นะครับนะ อ่ะดูไปอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ โอ้โหเละเละเฮ้ยหอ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 ยจัดการหอยเร็วไอรอนแมนจัดการหอยตรงนี้มันอยู่ด้านล่างเลยเร็วเข้าไอรอนแมนตอนนี้ไอรอนแมนทำอะไรชาร์จนะครับโอ้โหยิงกันแรกนะครับโอ้โหเอาดิมึงเจอกับไอรอนแมนกูเป็นไงล่ะ แล้วต่อมานะครับเอาเลือดมันอะไรดีปะนะครับนะเอาเลือดมันเท่าไหร่ดีครับไอรอนแมนเนี่ยไอรอนแมนเก่งระดับไหนดีนะครับเอาเป็นเลือดสัก 5,000 ละกันเพราะยังไงมันก็ตีหัวอยู่แล้วนะครับนะ เอาให้มันเลือดสัก 5,000 ลืมนะครับว่าผมอยากให้ไอรอนแมนโกรธเอามีโกรธด้วยไหม เอาไหมนะครับหรือว่าเอามีปล่อยบอมไม่เอาดีกว่าไม่ต้องเอาโกรธหรอกมันโหดอยู่แล้วนะครับนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ เอาละครับเปิดประเดิมนะครับพี่โทนี่ของเรานะครับ จะต้องมาเจอกับช้างตามสเต็ปอยู่แล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าพี่โทนี่บอกสบาย อุ้ยอุ้ยว่าเท่ อันตรายสัตว์ โอ้โห ใครจะสู้มึงได้วะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยโอ้ยดูนี่โอ้ โหช้างรอยแห่แม่งเอ้ยแล้วดีแม่งก็โกงสิวะ เอาแหละผมว่าต้องเอาเด็กแว้นมาช่วยแล้วแหละเพราะว่าเด็กแว้นเนี่ยขับรถเร็วอยู่แล้วมิสไซล์คงตามไม่ทันหรอกไอ้โทนี่ยิงไม่โดนหรอกเว้ยไม่โดนงั้นเหรอกูอยู่ระหว่างกลางพวกมึงเลยแล้วกันนี่ไม่โดนให้มันรู้ไปแฮ่พวกเราแม่งฉลาดชิบหายเลยโทนี่โอ้โหก็มันเป็นโอ้โหนักวิทยาศาสตร์นะครับ สุดยอดอัจฉริยะ แม่งเอ้ยตายหมด เอาละพวกเราคุ้มกันพระราชาเราหิวเลือดให้พระราชาด้วยระบาดหลงทุกคนแล้วก็เอาเครื่องยิงหินใส่มันเลยจัดการมัน โอ้แม่งยิงมาแล้วนะครับเจียวโอ้โหเละเละพระราชาบอกโอ้เขาไม่เป็นไรหรอกไอ้โทนี่ยิงมาเลยข้าไม่ตายข้าไม่ตายโอ้โหนะครับดูว่ากษัตริย์เวอร์ชันอ้วนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกษัตริย์ชิบหายแล้วบาทหลวงตายหมดแล้วโอ้โหไม่รู้ตัวนะครับกษัตริย์ว่าแม่งตายแล้วเหรอทำไมไม่บอกเขาตายแล้วเขาจะมาบอกมึงได้ไงล่ะไอ้ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพอาซีมาซามาตนตานะครับเนอะ เอาละอาซีมาซามาตนตาฮิโนกาติโอ้โหเละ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 มึงไม่มีทางรอดได้หรอกจากฝีมือไอรอนแมนดูดิดูดิโอ้โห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 ใครจะสู้มึงวะเนี่ย โอ้โหพี่โตเรา พวกเราโอ้ไม่ตนตาแล้วไม่อยากเล่นแล้วแม่งถ้าโดนอย่างนี้นะครับไอรอนแมนแม่งโคตรโหดเลยบ้าปะเนี่ย เอาละกูเอาฮาวาชาอ้อมแม่งเลยนะครับนะรุมยิงแม่งเลยดูซิจะเป็นยังไงเอาละพวกเราจัดการมันโอ้มันไปแล้วชิบหายมันไม่ได้อยู่ตรงกลางอย่างที่เราคิดชิบหายแล้วมันยิงมาเลยโอ้โหเครื่องกูไม่น่าเอาเยอะเลยกูลืมไปนะครับเครื่องกูรับไม่ไหวนี่หว่ากูไม่ได้เหมือนช่องฝรั่งโอ้โหแต่ก็บอกเลยว่าคนดูน่าจะดูได้นี่ยิงเข้าไปไอรอนแมนมันต้องตายบ้างหรือว่าเลือด 5,000 เองนะครับนะเอายังไงโอ้โหยิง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 เข้าทางมันหมดอ่ะตายเรียบร้อยนะครับนะ ตายนะครับฮาวาชาก็ไม่สู้นะครับนะเอามันไม่อยู่จริงๆว่ะ เอาละงั้นมึงต้องเจอกับฮักกูแหละไปฮักจัดการมันฮู้ได้เลยโอ้โหโดนไปดอกแรกเป็นไงโอ้โหชิวฉันไม่เป็นไรหรอกนะยิงเข้ามาเลยโอ้โหฉันชอบอะรังสีเนี่ยฉันชอบยิงเข้ามาเลยโอ้โหไม่เจ็บโอ้โหมดกัดชัดๆมึงเก่งจังเลยวะนะครับโทนี่บอก กูยิงอย่างเดียวยิงอัดเข้าไปโอ้โหโทนโอ้โหไม่เป็นไรฉันคือบูธแบนเนอร์นักวิทยาศาสตร์ที่โดนรังสีแกมมาแล้วกลายเป็นเดอะฮักฉันชิวอะไม่ต้องห่วง เอาปล่อยมาเลยฉันชอบความสู้ซ่า มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกูยิงเข้าไปทำไมมึงไม่ตายวะเนี่ยฉันคือโทนี่สตาร์กนะเฟ้ยนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหดูดิดูดิไม่ตายวะยิงยังไงก็ไม่ตายวะนะครับสงสัยแม่งโคตรอึดอ่ะอึดมากๆเลยอ่ะดูดินะครับนะกูเลื่อนเองดีกว่ามาโอ้บินไปแล้วนะครับโอ้ยแม่งโดดไอ้สัตว์เฮ้ยยิงเลยจังหวะนี้จัดการมัน โอ้โหชนไปดอกนึง เลือดมันลดบ้างไหมเนี่ย ไอ้สัตว์ไม่เลือดมันไม่ลดเลยอ่ะนะครับสงสัยโอ้โห damage ไอรอนแมนมันบางเกินไปนะครับสำหรับ พวกซูเปอร์ฮีโร่ด้วยกันเนี่ยนะครับนะ อาวุธโอ้โหไม่สามารถจะจัดการเดอะฮักได้นะครับนะ จมน้ำตายดีกว่าเดอะฮักบอกโอ้นี่แหละจะเป็นทางเดียวที่ฆ่าฉันได้อ๋อกูยังไม่ตายจมน้ำมันยังไม่ตายอีกเหรอ ตายทั้งที ลอยเลยนะครับ งั้นแกต้องเจอกับฉันฮักบัสเตอร์นะครับเจอกับไอรอนแมนอ้าวยังไงกันแน่เนี่ยแล้วใครขับเนี่ยกูงง สงสัยไอ้บูธแล้วกันนะครับไอ้บูธบอกต่อให้ตะกี้ฮักแบบว่ายิงไปมันก็ไม่ตายสักทีนะครับก็เลยกลายร่างมาเป็นคนแล้วก็ขึ้นฮักบัสเตอร์แทนนะครับมาสู้กับไอรอนแมน โดนยิงไป ผมบอกเลยมึงไม่มีทางสู้เจ้าของคนที่ประดิษฐ์เสื้อใบนี้ได้หรอกนะครับโอ้โหยิงไม่เข้าจริงๆว่ะยิงไม่เข้าว่ะเป็นไง ตายตายตายโอ้โหนะครับฮักบัสเตอร์ไม่มีโอกาสได้ยิงเลยอ่ะตายเลยนะครับสีแง่แก่ อ่ะเอาละกูไม่ไหวแล้วมึงต้องเจอกับตัวละครฮีโร่ฝั่ง DC บ้างจัดการมัน ข้อคือ The Flash โอ้โหชนดอกเดียวนะครับ ตายนะครับไอรอนแมนกูชนดอกเดียวนะครับนะยังไม่ได้ไปยิงเขาเลย อ่ะลองเจอคุดไทยบ้างดูดิไอรอนแมนจะสู้ได้ปะคุดไทยนะครับคุดยังไงยังไงยังไงโอ้โหนี่ได้จังหวะโอ้โหเรียบร้อยไอรอนแมนแม่งกระจอกชะมัดเลยนะครับนะเก่งแค่อาวุธตัวเองนะครับที่อาวุธตัวเองสร้างเอามาใช้ยิงนะครับนะเก่งแค่นั้นนะครับส่วนเกาะการป้องกันโจมตีนี่คือแม่งกระจอกชะมัดนะครับ อ่ะลองเจอกับดาร์คแฟลชดูนี่เป็นไงนะครับดาร์คแฟลชแบบ โอ้โหนะครับนะสงสัยมันสู้ตัวพวกวิ่งเร็วไม่ได้มั้งครับไอรอนแมนเนี่ยนะครับเพราะตามันจับไม่ทันนะครับนะดูดิมันยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเจอกับตัวอะไรนะครับตะกี้มันบอกกูเจอตัวอะไรตะกี้มันแค่ปล่อยสายฟ้ามาแล้วมันก็หายไปแต่จริงไม่ใช่มันจมน้ำตายนะครับ อ่ะไม่ได้การแล้วมึงต้องเจอกับนี่อาซีมาซามาตุนตะแกงพี่โตกับ บักคอยนะครับนะ บักคอยโพกหัวนะครับโอ้มันไปเอามาจากไหนวะเนี่ยแกงขี้เมาทั้งหลายแหล่นะครับอุ้ย ชนะไอรอนแมนด้วยเหี้ยกูละงงเลย นะครับแต่ตลกไอ้พวกนี้ว่ะเล่นกี่ทีก็ตลกนะ เรื่องกองทัพอาศีมาสามาต้นตาจงเจริญไม่กินเหล้าแล้วเต้นดีกว่า เผื่อมีคนต้องการนะครับแบบว่าเอ้ยพี่แม่งกูขอแบบ epic epic หน่อยนะครับนะกูให้ raptor ไปเลย200ตัวนะครับสู้กับไอรอนแมนตัวเดียวฮู้เอาละข้าบินอยู่ตรงนี้พวกเจ้าบินมาเลยวิ่งมาเลยโอ้เครื่องกูแหลกกูว่าเครื่องกูพังแน่ๆเลยว่ะนะครับนะผมจะกด slow แล้วกันเพื่อเล่นนะครับโอ้ยมันวิ่งมาแล้วฝูงซอมบี้ raptor มาแล้วครับไอรอนแมนบอกสบายเอาละอาวุธฉันจัดการโอ้โหมึงวิ่งเข้าไปหาอย่างนั้นมึงตายหาพอดีเลยไอรอนแมนโอ้โหโดนเละเละเละบอกเลยมึงเละมึงเละโอ้โหโดนรุมสกรรมนะครับไอรอนแมนกู สีแงแก ตะกี้สตาร์บอกตะกี้ขอโทษนะเว้ยตะกี้ฉันสะดุดล้มไปนิดหน่อยเอาแหละคราวนี้เอาจริงแล้วมันจะไม่มีทางได้แตะฉัน นี่โง่ดี พวกเราแม่งไม่น่าขึ้นไปหาพวกมันเลยเอา โอ้ตาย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 โอ้โหเละเละเละ จมไปด้วยนะครับตกไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย <laughs> มันตกไปทำไมมันเด้งขึ้นมาวะ อ๋อมันเป็นไอรอนแมนไงมันชอบบินไงนะครับนะ ไม่เห็นแปลก เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับเราโครงกระดูก skeleton จงเจริญนะครับ จงเจริญหรอมึงจงเจริญโอ้โหไม่เจริญก็ได้ขอโทษทีพวกโอ้โห โอ้โหดีมา อยู่โอ้โหนี่ขนาดกูกด slow แล้วเนี่ยกูยังแหลกเลยนะโอ้โหตัวดียิงมา โอ้โหพวกกระดูกอ่อนนะครับ โอ้โหเหมือนหมูเหมือนหมาเลยไว้พวกกระดูกเนี่ยโอ้โหนะครับนะโอ้พวกเราวิ่งขึ้นไป ปีนาโป ปีนาโปนี่แม่งอยู่ทุกเผ่าอยู่ทุกเชื้อชาติเลยครับอยู่ทุกประเทศเลยนะครับไอปีนาโปเนี่ยนะครับนะ โอ้โหเข้าทางรถแมนดูดิดูครับสายใยยิงนะครับดูโอ้โหนี่คือกระสุนรถถังนะครับนะที่ปรับมานะครับนะปล่อยมาแบบโอ้โหโคตรรัวนะครับดูดิใครจะสู้มึงได้วะตุ้ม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 ตุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหมันเข้าไปหาแล้วนะครับบินเข้าไปหาแล้วโอ้โหเห็นคนน้อยบินเข้าไปหาเลยนะครับตายกันตั้งแข้งเครื่องกูพังอีกต่างหากโอ้โหนะครับเครื่องกูโอสโรโอ้ยนะครับนะผมไม่อยากให้คนดูดูอย่างนี้เลยกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนดูแบบ epic แต่ก็เสือกกระตุกนะครับ เฮ้ยอยากอัพคอมเหลือเกิน เอาละต่อมาต้องมาเจอกับไอ้ปื้อตีพ่อตีแม่นะครับ พลังตีพ่อตีแม่ของฉันจะทำอะไรแกแล้วฉันจะไม่ช่วยโลกใบนี้ไว้โอเคเอาละจัดการมันไอรอนแมนนายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ถึงแม้นายจะไม่มีพลังแต่มีไม้นายมีพันสมองที่สามารถกู้อเวนเจอร์นี้ไว้ได้ ถึงแม้ที่จริงมันจะเป็นหนูก็ตามนะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ ฉันให้อภัยแกโทนี่นี่เนี่ยโอ้โหตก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 โทนี่กูตก บินขึ้นไปอีกแล้วไอสัตว์นะครับเป็นไรวะมันชอบตกไปแล้วมันบินขึ้นมาเนี่ยนะครับนะ แต่ก็ไอ้ปื๊ดก็ไม่ได้ทำเตี่ยอะไรเลยนะครับนะไอรอนแมนแม่งตกเฉยๆนะครับ ตะกี้ถ้ายืดเวลาได้อีกนิดหนึ่งผมว่าไอ้ปื๊ดแพ้ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับรัฐทุยนะครับเจอกับไอ้ปื๊ดไม่ได้มาเจอกับรัฐทุยแทนแล้วกันนะครับไอรอนแมนมาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้โหเละรัฐทุยกูโอ้โหกระจายกระจายรัฐทุยยิ่งบางๆอยู่นะครับโดนยิง0,000เลยไหมล่ะมึงไอ้แซ่ อย่างแกมันต้องเจอฉันเฮ้อมาแล้วสตาร์แพลตินัมอย่า พัง พัง โทษทีตะกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคเนะคุณโจทาโร่ไม่ชอบทำอะไรอย่างนั้นหรอก มาสู้ฉันตัวเปล่านี่ฉันหลบโชว์หลบโชว์หลบได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหแม่งเอ้ยไปไหนแล้วล่ะเอา โอ้โอ้โอ้อ๋อฮ่าฉันยังอยู่ฉันยังอยู่อย่าคิดว่าฉันตายสิไอ้คอยอ้าวตายจริงนะครับนะแม่งเอ้ย งั้นไม่ไหวแล้วมึงต้องเจอกับมังกรกูแล้วแหละไปกับมังกรจัดการมัน
แห่ได้เลยครับหัวหน้า
ทำไมเสียงมันเป็นแปลกๆวะเนี่ยมังกรต้องเสียงแบบได้เลยครับหัวหน้า โอ้ทำไมกูโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียววะเนี่ย ไฟรัวไฟรัวโอ้โหโกรธแล้วโกรธแล้วนะครับนะมังกรกูโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้วยังไงนะครับปล่อยไฟเขาไม่โดนนะครับนะมึงโกรธไปก็เท่านั้นแหละถ้ามึงปล่อยไฟเขาไม่โดนโอ้โหดูมังกร มังกรมังกรข้างนะครับปล่อยไฟรัวๆปล่อยไฟรัวๆแต่ปล่อยไม่โดนนะครับปีกหายกันไปเลยทีเดียวนะครับนะ <laughs> แม่งเอ้ย แล้วสำหรับวันนี้นะครับจบเป็นที่ปอบผีฟ้าร่างเลเวล1นะครับโอ้โหซึ่งบอกเลยว่าเลเวล1เนี่ยโหดที่สุดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมจะชอบเล่นตัว mod เนาะอันนี้คือเป็นร่าง original นะครับของนี่ปอบผีฟ้าโอ้โหมาดิยิงมากูกันได้หมดเฮ้อเฮ้อผมบอกเลยร่างหนึ่งไม่มีใครที่จะสู้มันได้นะครับนะมันโคตรโหดเลยนะไอ้ร่างหนึ่งนี้นะครับนะเพราะว่าไอ้ร่าง mod เนี่ยคือมันยังโดนยิงเข้าอยู่นะแต่ก็คือแบบถ้าเป็นปอบผีฟ้าร่างหนึ่งแบบ original ของแบบตัวต้นฉบับในเกมเนี่ยคือแบบสู้ยากนะครับสู้ยากจริงๆดูดิยิงเข้าไปเนี่ยคือเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันไม่เป็นไรนะมันมีมือคุ้มกันดูดิดูดิโหยิงเข้ามาเลยเฮ้ออันนี้ร่าง original ข้านะไม่มีใครสู้ข้าได้หรอกยิงเข้ามาปล่อยให้ไม่หมดกูไม่ตายหรอก เอาดิเอาดินะครับนะชิวชิวนะครับชิวจัดไอรอนแมนกูก็ปล่อยเอาไปเอาดูดิส่วนไอ้นี่ก็โอ้โหปล่อยความมืดใส่นะครับส่วนไอรอนแมนมันก็หลบได้ไงดูดินี่กูก็หลบเป็นนะครับไอรอนแมนกูบอกกูก็ไม่กากแล้วเป็นอะไรวะเนี่ยมึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ยไอรอนแมนนะครับนะ นะครับนะก็จบกันไปในเท่านี้แหละนะครับนะผมคิดว่ามันก็น่าจะสูสีกันนะครับ จนกว่าซุปเปอร์ชาวนาเอ้ยซุปเปอร์ ปอบผีฟ้าเอ้ยบักปอบผีฟ้าจะตายนะครับแต่คงอีกนานนะครับกว่าจะตายนะครับดูดิเลือดลดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับนะถ้าให้ผมรอดูจนจบเกมก็น่าจะไม่ได้นะครับนะ นะครับ นั่นแหละนะฮะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ